สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย อันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า The Hill นะครับ อ่ะ ผมเข้าไปแล้วกัน ผมก็เคยเล่นอยู่ เดี๋ยวเข้าไป อย่า ไม่ได้ อะไรครับเนี่ย หา เป็นไปไม่ได้ เอ้ยเซ็งบ้า งั้นผมมารีวิว mod นี้ละกันนะ มันเป็นแบบรีวิวแบบพร้อมกันไปเลย นี่ mod แรกที่ผมจะมารีวิว mod ภาษาไทย การตั้งค่าเป็นภาษาไทยหมดเลย ถามว่ามันเจ๋งตรงไหนก็แค่อ่านภาษา ทำให้มีให้เข้าใจได้ว่าอันนี้คืออะไร แล้วก็ส่วนเทคแพ็กอันนี้เนี่ย ผม ไอภาษาไทยนี่ของพี่รัชชานนท์หรือพี่บอยนั่นแหละ ผมไปดูให้นะ ผมพาไปดูแมปก็กัน มีครับผักนี่เก่ง ขนาด 32 คูณ 32 ภาษาไทยทำให้ อ่านง่ายสำหรับคนอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น เพื่อเป็นการรอให้เข้าเสร็จก็ ตัดคลิปสิครับ รออะไร เข้าแมปมาแล้ว นี่คือหน้าตาของเท็กเจอร์แพ็ค 32 คูณ 32 นี่ฉันต้นไม้อย่างเปลี่ยน เพราะที่ไม่เปลี่ยนก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไรบ้างที่ไม่เปลี่ยน เพราะว่า เท็กเจอร์เนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์ อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ อันนี้หรือเปล่านะ เรื่องเนี่ย ผมว่าไอ้นี่กับไอ้เนี่ยไม่เปลี่ยน เพราะว่ามันน่าจะยังอยู่ในช่วงพัฒนา ละมั้ง เปลี่ยนใช่ไหม นี่เปลี่ยนทุกอันนะ ไม่ใช่บั๊ก ตอนนี้เขาน่าจะพัฒนาเสร็จแล้ว แล้วก็นี่พวกเนี้ย นี่ไอเทมต่างๆพวกนี้ เดี๋ยวผมจะลอง test สร้างบ้านให้ดู นี่แหละ แล้วก็สร้างด้วยบล็อกอะไรก็ได้ เอา สร้าง test เนาะ นี่ เดี๋ยว สร้างจุดไหนดี จุดไหนดี เกิดมาทีไรไม่เคยเจอที่โล่งๆสักที ตรงนี้แหละ นี่ 2 3 เอาเกิน นี่1 2 3 2 3โอเคนะ ผมสร้างเพราะว่านี่ให้ดูหน้าตาลักษณะ texture pack อันนี้นะ นี่ สวยงามไหม นี่ มันช่วย ให้ดูสบายตาไหม ใช่ขนาด32 คูณ 32นี่เห็นอักษรนี้ไหมนี่บันไดไม้นี่บันไดไม้โอ๊ก ก็ เอางั้นรีวิวแบบพร้อมกันไปเลย นี่ไงนี่คือความเจ๋งผมจะลองทำแบบนี้ดู อ้าว โอเคเนาะแล้วก็สร้างแบบนี้ไป โอ้ย ผมก็โอเคสร้างแบบนี้ไป ไม่ต้องไปสนใจเมื่อกี้นะ นี่ โอเคไอ้เมื่อกี้นี้ผมแค่ตัดต่อ ตัดยังไง ไม่บอก สร้างแบบนี้ก่อน ออกแบบแบบสไตล์ผมแบบสไตล์แจ็คกี้อ่ะสไตล์แจ็คกี้น่ะ ขโมยมะม่วงลุงข้างบ้านมาเลย80คน นี่ผมก็ต้องแบบแจ็คกี้แบบสไตล์แบบนี้หน่อย นี่เลย ไอ้นี่ไม่ต้องไปสนใจมัน นี่คือรูปร่างนี่คือหน้าตาประตู อย่าลองสิ่งมีชีวิตนะ เนี่ยเอามีแกะ ไก่ก็เปลี่ยนนะ แล้วอะไรเปลี่ยนอีกอะ ก็เปลี่ยนทุกอย่างนั่นแหละ นี่ ลองดูหน้าตาประตูนรกกันนะ โอเคสร้างมา นี่เลย นี่ นี่โอเค นี่คือรูปร่างหน้าตาประตูนรกต่อไปประตูมังกรกัน สตองโฮ นี่คือ texture นะ นี่มันไม่ใช่ประตูสตองโฮ แล้วก็วางไว้แบบนี้อยู่แล้วก็ แบบนี้แบบนี้ฮะโอเคนะ นี่วางประตูสตองโฮไปแล้วก็ ต่อรัวๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไอ้นี่ไม่เปลี่ยน ไม่ใช่ อันนี้หายว่ะ ไอ้เตี้ย <laughs> นี่ลองโทเทมลองโท นั่นเรียกว่าอะไรวะ beacon เออนั่น นี่คือหน้าตา beacon นี่เป็นแบบ32 คูณ 32อ่ะมาดูแม่น้ำกัน นี่แม่น้ำสวยนะ ดูอะไรอีกดีฮะ อ๋อ โอเค ลองสำรวจซ้ำดีกว่า แล้วก็ ลองสำรวจพื้นที่ต่างๆดู มันก็แบบ32 คูณ 32นั่นแหละ เห็นหินไหม อันนี้ก็ด้วย Nether Star พวกของอะไรพวกเนี้ย มันจะ32 คูณ 32เดี๋ยวดูท็อตกันนะ นี่มันยังเปลี่ยนแปลง หน้าตาแมงมุมก็เปลี่ยน ผมขี้เกียจเสก ก็เลยต้องทำแบบนี้ แล้วก็เนี่ย ผมก็ต้องเดิน เอาทางเดิมนี่หว่า นี่ อันนี้ก็ด้วย ไอ้หญ้าเรืองแสงเนี่ย แมงมุม แมงมุม แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา เออ อยู่ใต้หลังคา มันไม่ได้อยู่บนหลังคา เฮ้ย เอา นี่ obsidian นี่บล็อก โอเค ในเมื่อเรารีวิวไปแล้ว นี่ มันเป็นภาษาไทยไปแล้ว เนี่ย แล้วก็อุปกรณ์ที่ นี่ธนู ขนาด32 คูณ 32เลย นี่ เดี๋ยวผมจะจุดไฟแช็กให้ดู จุดไฟไม่ใช่จุด นี่ เดี๋ยวเผาป่ามัน เออ เดี๋ยวผมจะระเบิดให้ดูนะว่าหน้าจอมันจะเป็นยังไง ดูสิ นี่แหละ สีขาวนี่ปกติ ก็แบบนี้แหละ อ่ะ โอ้ ต้นไม้แหว่งไป เฮ้ย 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 เกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้ว โอเค นี่เนี่ย นี่คือ เนี่ยเห็นไหม นี่ เดี๋ยวมันตู้เอง เนี่ย เห็นปะ อะไรอีก เตียง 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 นี่หน้าตา texture เตียง ส่วน shulker เหรอ อยู่ไหน นี่คือหน้าตา texture block พวกนี้ นี่คือหน้าตากล่อง <coughs> shulker แล้วก็อะไรอีกวะ อะไรอีกวะ อะไรอีกวะ นี่ พวกนี้อ่ะ นี่หน้าตาของพวกนี้ มันคือแบบนี้ฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็ขอตัวเพียงแค่นี้ ส่วนคลิปหน้า ค่อยไว้เจอกันใหม่หน้าเนื้อ บ๊ายบายนะไอ้น้อง บาย แล้วผมบอกว่าผมน่ะรักแฟนที่สุดเลยล่ะ